เลื่อนขั้น สาวคนดังถูกแฟนหนุ่มจองตัวเข้าพิธีหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครเป็นสายติ๊กต็อกแน่นอนว่ามักจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักสายคอนเทนต์อย่าง นิ้ง นิ้ง อริสา เอิร์ธ ยามาโมโตะ โดยเมื่อวานที่ผ่านมาทั้งเอิร์ธและนิ้ง ได้โพสต์ภาพหลังจากที่เข้าพิธีหมั้นเล็กๆภายในครอบครัว โดยโพสต์ดังกล่าวระบุแคปชั่นว่า งานหมั้นเล็กๆของหนู คุยกับพี่เอิร์ธไว้ว่าของานเล็กๆ มีแค่ครอบครัวภายใน มีดอกไม้ช่อนึง ดอกไม้อะไรก็ได้ที่เป็นตัวแทนเขาให้เป็นความทรงจำ แต่คุณเอิร์ธก็จัดเซอร์ไพรส์ซะ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ นี่ขอแค่ช่อนึง ยกมาทั้งสวนให้จำไปเลย ขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความยินดีกับนิ้งและพี่เอิร์ธนะคะ อ่านทุกข้อความและคอมเมนต์เลย รับรู้ได้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งมาสุดๆ อบอุ่นหัวใจมากๆ ปร รีบๆมาขอแต่งนะ รออยู่ ท่ามกลางการแสดงความยินดีของแฟนคลับมากมาย